Lady of the Lamp Miss Florence Nightingale เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ณ เมืองฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี ได้ถือกำเนิดบุตรีผู้หนึ่งชื่อว่า มิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล ซึ่งเธอได้ถือกำเนิดในครอบครัวของผู้มีฐานะดี ครอบครัวของเธอเป็นผู้ดีชาวอังกฤษที่มั่งคั่ง และอยู่ในสังคมชั้นสูง เธอจึงได้รับการอบรมเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ทางด้านการศึกษา บิดามารดาของเธอได้ให้การศึกษาแก่บุตรสาวของตนอย่างกว้างขวาง จึงทำให้ฟลอเรนซ์ไนติงเกลเป็นผู้ที่มีการศึกษาดี อีกทั้งยังมีจิตใจที่อบอ้อมอารี มีเมตตาแก่ผู้อื่น เธอกล่าวว่า ความมีคุณค่าของมนุษย์อยู่ที่การปฏิบัติตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมที่ดำรงอยู่ เธอจึงมีจิตใจอันแน่วแน่เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ได้รับความทุกข์ยากตลอดเวลา เมื่อฟลอเรนซ์ไนติงเกลเติบโตจนอายุครบ ยี่สิบ ปี เธอจึงตัดสินใจขออนุญาตบิดามารดาไปศึกษาทางด้านการพยาบาลต่อ บิดามารดารู้ถึงสภาพของโรงพยาบาลในสมัยนั้นดีว่าเป็นเช่นใด และในสมัยนั้นพยาบาลถือว่าเป็นงานของสตรีชั้นต่ำ บิดามารดาของเธอจึงปฏิเสธไม่ให้เธอไปเรียนวิชาการพยาบาล แต่ด้วยความแน่วแน่และยึดมั่นในอุดมการณ์ เธอจึงได้ไปสมัครอบรมทางด้านการพยาบาล บิดามารดาจึงยอมให้ฟลอเรนซ์ไนติงเกลดำเนินชีวิตไปตามความปรารถนาของเธอ ที่ปรารถนาจะช่วยเหลือผู้ป่วยให้พ้นจากความเจ็บป่วยนั้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เกิดสงครามไครเมียขึ้น ภายในสมรภูมิรบมีแต่ทหารบาดเจ็บ ล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่การได้รับการพยาบาลมีเพียงแต่พยาบาลในกลุ่มนิกายของศาสนาเท่านั้น ที่คอยช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อฟลอเรนซ์ไนติงเกลทราบ จึงได้อาสาพร้อมทั้งคณะพยาบาลอาสาช่วยในสงครามครั้งนั้น ฟลอเรนซ์ไนติงเกลและคณะพยาบาลอาสาได้ช่วยทำการรักษาพยาบาลให้แก่ทหารผู้บาดเจ็บที่นอนเรียงรายกันอยู่บนพื้น เป็นแนวยาวสุดสายตา สถานที่แห่งนั้นทั้งเล็ก ทั้งแคบและแออัดมาก อีกทั้งอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ก็มีน้อยชิ้น ทุกค่ำคืนเหล่าทหารผู้บาดเจ็บต่างก็ถูกทอดทิ้งให้อยู่กับความมืดมิด เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีการรักษาพยาบาลผู้ป่วยในยามค่ำคืน อีกทั้งความหนาวเย็นที่เป็นเสมือนเข็มคอยทิ่มแทงใจ ทำให้เหล่าทหารเริ่มท้อแท้และผิดหวัง ต่อมาในระยะเวลาเพียงสองสัปดาห์ ฟลอเรนซ์ไนติงเกลได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบและพัฒนาการพยาบาลให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ในทุกค่ำคืนที่แสนเงียบสงบ จะพบกับร่างอันเบาบางของเธอ พร้อมกับแสงตะเกียงเล็กๆในมือของเธอ ที่คอยตรวจและทำการพยาบาลกับเหล่าทหารที่นอนอยู่บนเตียง เป็นแนวยาวทั้งสองข้างทาง เมื่อฟลอเรนซ์ไนติงเกลเดินตรวจ แสงตะเกียงก็จะส่องประกาย เมื่อทหารเหล่านั้นได้พบกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนของเธอ ทำให้เหล่าทหารที่บาดเจ็บต่างก็อุ่นใจ จนทำให้เธอได้สมญานามว่า Lady of the Lamp เมื่อฟลอเรนซ์ไนติงเกลเดินทางกลับประเทศ เธอก็ไม่ได้หยุดพัก เพราะเธอได้เห็นความสำคัญของการเป็นพยาบาล ได้จัดตั้งโรงเรียนฝึกอบรมทางการพยาบาลขึ้น และทำการคัดเลือกเหล่าแม่บ้านที่สามารถอ่านและเขียนได้ดี ให้เข้ามารับการอบรม เธอได้กล่าวว่า การที่ดูแลคนไข้นั้น มิใช่หมายถึงการเฝ้าดู แต่มีความจำเป็นที่จะต้องฝึกหัด เพราะการที่คนไข้มีชีวิตอยู่ หรือถึงแก่กรรมนั้น ขึ้นอยู่กับการเฝ้าดูแลที่ดี ฟลอเรนซ์ไนติงเกลถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ รวมอายุ เก้าสิบ ปี เธอเป็นผู้ยกฐานะของพยาบาลให้มีระดับสูงเกียรติ ปรับปรุงคุณภาพทางด้านการพยาบาล และเป็นผู้ก่อตั้งรากฐาน การศึกษาวิชาชีพพยาบาลสมัยปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นผู้วางหลักปรัชญาของการศึกษาพยาบาล และเป็นผู้เสียสละโดยแท้จริง แม้ว่าการพยาบาลจะเป็นงานที่หนักและเหนื่อย แต่แม้ในยามวิกาลท้องฟ้าจะมืดมิดเพียงใด เธอก็ไม่เคยหวั่น เป็นหนังแสงสว่างนำทาง ทางด้านการพยาบาล ดังสมญานามที่ว่า Lady of the Lamp สุภาพสตรีแห่งดวงประทีป
อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเอ เหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สู่ลาลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้ องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้า ประทานให้ใจทวิน ใช้คุณค่า กรุณาไว้ อาจิน ดังวาริน จากฟ้าสู่สากล อันพวกเรา เรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชา กรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงพิชีพ จะยึดหลัก ดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย อันพวกเรา เรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชา กรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงพิชีพ จะยึดหลัก ดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย